Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see.
สวัสดีครับทุกคนและแล้วคลิปนี้ผมก็กลับมาเล่น Warzone ในรอบ 150 วันเลยนะครับที่ผมเนี่ยไม่ได้เข้าเกมเลยหลังจากลงคลิปล่าสุดมานะสาเหตุที่แทบไม่ได้เข้ามาเล่นเลยทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่าปัญหาโปร map ไม่สนุกห้อง rank ก็ไม่มีเซิร์ฟโซนบ้านเราอะไรอีกเยอะแยะซึ่งเราจะไม่พูดอะไรที่แย่ๆที่ผ่านมามากนักนะครับเรามาดูการอัปเดตใหญ่ล่าสุดดีกว่านะครับที่พา map ให้กำเนิดเกมนี้อย่าง Verdansk นะครับผมอัปเดตนี้ก็กลับสู่จุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ของตัวเองนะครับใครที่คิดถึงการโดดลงไปในทีวีแล้วเข้าไปซัดกับคนข้างในเนี่ยก็คุณได้กลับมาดูแบบมันๆแน่นอนนะครับแถมอัปเดตนี้เนี่ยก็เอาปืนของภาค Modern Warfare 2019 กลับมาบ้างบางปืนนะพวก HDR นะครับ Kilo CR56A Max นะครับหรือว่ากาวปืนโปรดของใครหลายๆคนในช่วงตอนนั้นเลยนะครับเสียดายที่ sniper สุดโปรดของผมไม่มานะ AX50 นะครับส่วนใครที่ยังเห็นปืนไหนของ Warzone ภาคแรกเข้ามาในเกมเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับไม่เอาพวกลูกซองโกงๆนะโอ้โหยุคนั้นนี่ลูกซองโกงๆเพียบเลยนะครับผมแล้วก็อัปเดตซีซั่น3นี้นะครับก็มาพร้อมกับการปรับปืนให้แรงขึ้นแทบทุกปืนเลยนะโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะปรับของปืนของ Black Ops 6 นะครับก็แปลว่า TTK เนี่ยจะเร็วขึ้นนะครับแล้วก็โดนลด movement ให้ช้าลงด้วยนะครับซึ่งทางผู้พัฒนาเนี่ยก็คาดหวังให้อัปเดตเนี่ยเป็นอัปเดตที่ทำให้ Warzone เนี่ยกลับมาอยู่ในจุดรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ใครที่ได้ตามข่าว Warzone ช่วงหลังๆบ่อยๆนะก็แทบจะวิกฤตเลยนะครับมีข่าวลือมาว่าถ้าซีซั่นนี้ที่อัปเดตนะครับซีซั่น3ที่มาเนี่ยเกิดไม่ work ขึ้นมาเนี่ยWarzone อาจจะไม่ได้ไปต่อเลยนะครับเรียกได้ว่าการอัปเดตนี้เนี่ยเป็นวาระสุดท้ายของ Warzone ได้เลยนะถ้ามันไม่ work นะครับก็เท่าที่ผมได้อ่าน patch note มาได้ดูการอัปเดตเนี่ยก็นับว่าดูดีแต่ยังไม่ได้สัมผัสนะครับบอกเลยว่าผมไม่ได้ไปแอบเล่นแอบ warm อะไรทั้งนั้นเลยนี่คือการเข้าเกมครั้งแรกในรอบ 150 วันจริงๆเลยนะครับผมก่อนที่เราจะกลับเข้าไปเล่นนะครับอัปเดตซีซั่นใหม่ทั้งทีเนี่ยเราก็จะไม่พลาดการเติม Battle Pass นะครับเติม CP Call of Duty หรือ Battle Pass ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับมาที่ร้าน Termcodgame Termcodgame นะครับรับเติม CP Call of Duty ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับมีบริการเติมครบทั้ง 4 แพลตฟอร์มนะครับมือถือ Xbox Steam และ Battle.net เลยและอัปเดตซีซั่น3นะครับก็มี Battle Pass ราคาพิเศษนะครับทั้งแบบธรรมดาและแบบ Black Sale เลยแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด TGHAWKEZ ได้ส่วนลดพิเศษไปอีกนะครับถูกเติมไวปลอดภัยจัดได้ที่ร้าน Termcodgame ครับผม มาแล้ว Verdansk ในรอบกี่ปีครับเนี่ย ถึงทีวีไหม อุ้ยถึงไม่มีฮอ Here we go มาแล้วทีวีจ๋า กูตายแน่เลย <laughs> ไม่ได้เล่น <laughs> ฟุ๊บ อุ้ยคนเยอะเหมือนเดิมเลย
Targets are up. Go take them down.
ไปทำไรอ่ะ
Enemies are dropping into the area.
นั่นหูดับ
Watch the skies.
ผมเมาส์เร็วเลยอ่ะเอ้า ใส่เพจตัว G โอ้โหปุ่มอะไรวะเนี่ย อุ้ยเอ้ยกูมาคนเดียวนี่ว่านี่มันสควอตชิบหายแล้ว เอ้ยเป็นไงทุกคน
Supply boxes located. Move to secure.
เต็มเลย ไปแล้วจ้า <laughs> ไก่ปูกันจะอยู่ก็อยู่ ปุ๊บ
Not done yet.
เฮ้ยได้ปืนละ หลังเข้า โอ้โหนัวเหมือนเดิมแต่กูมาคนเดียวคือ โอ้โหแล้วมา
Gulag is your last chance.
ต่อจากเวอร์ดานคือ มากูแหลกอย่างไวเลย
Fight to earn redeployment.
คือคิดถึงแค่เวอร์ดานได้ไหมกูแหลกไม่คิดถึงขออนุญาตปรับ movement ก่อนนะทุกคน movement ไม่ชินเลย <laughs> กูแหลกแรกในรอบ มันเจ็บมาก
Ready up for redeployment.
โอเคเอาแล้วเพื่อนมาซื้อของให้โอ้โหเหมือนเดิมครับเราไปซิ่งเพื่อนทำเงิน โอ้โหวิธีการนี้มันคุ้นๆนะครับเดี๋ยวเราลงไปเก็บ กล่องที่3 ให้เพื่อนก่อน
Two supply boxes secured.
อย่างน้อยแล้วแบบ
One remaining.
ทำงานนิดนึงนะครับ สาเหตุที่ต้องหาห้อง squad เนี่ยเพราะว่า ห้องโซโล่ผมลองหามันไม่มีว่ะทุกคน น่าจะแบบเช้าอยู่นะคนยังไม่ตื่นนะครับ
Contract complete. All supply boxes secured.
ปุ๊บ อุ้ยรถใหม่
I'll drive.
ไม่เคยขับคันนี้ เดี๋ยวโยนตังค์ให้เพื่อนก่อนนะครับทำตัวมีประโยชน์นิดนึงไปตายมา เฮียเฮียเฮีย แล้ว drop ทั้งอันยังไงวะ drop อ๋อโอ้โห นี่เป็นไงทุกคนของจริงไหมไม่ได้เล่นนานของจริงนะ คือแบบปุ่มโยนเงินยังไม่รู้เลยนะครับแล้วก็ต้องมาปรับปุ่ม ใส่เกราะก่อนเลข4โอเคมาเลยโหลดเอา
Loadout drop headed your way.
ให้ทายว่าผมใส่ปืนอะไรมานะครับเป็นปืนของภาค 2019
All squad mates are in the safe zone.
ปืนที่ทุกคนต้องคิดถึงแน่นอน
Gas is closing in.
นี่ฮีโร่ โอ้โหเสียงเดิมเลยอ่ะทุกคน โคตรเฟี้ยว เราต้อง ก่อนไปไฟนะครับเราต้องแบบเดินให้มันแบบชินปุ่มชินอะไรก่อนนะทุกคนแล้วก็ภาคนี้แม่งแบบอ๋อ เนี่ยทุกคนเขาปรับ movement เนี่ยทุกคนเขาจะปรับ movement ความเร็วลงมานิดนึงนะครับการ sprint เอียงซ้ายขวาเนี่ยไม่เร็วเหมือนตอนWarzone ของภาค Black Ops 6 ออกแล้วนะ ก็ถือว่าดีนะเพราะว่าคนกลับมาเล่นใหม่เนี่ยอาจจะโอ้โหเหวอไปเลยอะ movement ของ Black Ops 6 เนี่ยแม่งเร็วเวอร์เลยนะครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไปเพื่อนขึ้นรถดีกว่าเดี๋ยวเปิด bounty ก่อนชวนเพื่อนไปตีคนมาแล้ว เก็บ bounty ลุย
Bounty targets are up. Get after them.
ปุ๊บ พาไปลุย
I'll drive.
อันนี้ไม่ใช่เกม Battle Royale เฮ้ยไปแล้วมาร์ค3มา มาเร็ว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 เพื่อน Get in the car อ้าวเฮียกูไม่ได้ขับโอเคมา
I'll drive.
<laughs> เอาละเตรียมพบความบันเทิงนะครับมาไหมเลข4มาไหมเอ้ยขึ้นรถ เออมันต้องครบ4แตกก็แตกทีเดียว <laughs> วุ้นวุ้น โหแมปที่คิดถึงนะครับ โซนนี้ เรียกว่าอะไรลืมไปแล้ว เฮ้ยข้างบนมี เฮ้ยลืมปรับระเบิดเมื่อกี้ อุ้ยเพื่อนผมโดนแล้ว อยู่ไหนวะยูวีล่าสุดแถวเนี้ย โอ้ยเสียงอย่างคมเฮ้ยนี่ไง บ้านนี้บ้านนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิดไฟ แฮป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  ไม่ประเด็น นี่แฮป เอ้ยเพื่อนมาแล้ว ผมมาเพื่อนรอบนี้อ้าวเพื่อนกูแตกเฮ้ยขึ้นมาทำไมเพื่อนอยู่ข้างล่าง โอ้โห เจริญพร โอ้ยผมเยี่ยมมาก เออ <laughs> กูทำอะไรตรงนี้เนี่ยรัวไปหมดเลยเวอร์ ดันครั้งแรกในรอบ
Yourself off, regroup, and get back out there.
หลายปีของเรา <laughs> ไปต่อแมตช์2ดีกว่ามาครับตา2เกิดขึ้นอย่างไรผมจะพาเพื่อนไปลงทีวีแต่ว่า คำว่าเอาจริงเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นละตาเนี่ยเฮ้ยเพื่อนลงกับเราด้วยหวานเจี๊ยบเลย ตอนนี้เราเห็นภาพที่สุดแล้ว ภาพที่เราจะไม่ได้ไปเหงาทีวีคนเดียว อีกต่อไป
Marking target location.
เฮ้ยยิงกลางอากาศได้แล้วทุกคน โอ้โหมันเอากลับมาทุกอย่างเลยนี่หว่า mechanic เก่าๆทั้งนั้นนะครับผม เฮ้ข้างบนเดือดงี้ เอาลงชั้นรอง กล่องไม่ออก
Eliminate all targets in the AO.
เชิด เชิดเชิดเชิด
I fly.
เฮ้ยเพื่อนได้ฮอ แล้วเพื่อนจะขับไปไหนเอ้าไปแล้วคนเดียว เอ้า what
86 that.
ไปไหนอ่ะเฮ้ย ไปไหนอยู่นี่กันหมด กู หัวปวดช็อตนี้ เราจะไม่ไปซิ่งเดี่ยวแล้วทุกคน เราต้องรู้จักการรอเพื่อน รอเพื่อนไม่เป็นเหมือนเดิม ตายซะไอ้หนุ่ม เกาะให้เต็มมุมนี้
Hey, don't make me return fire.
เฮ้ยกูเองเอ้าแล้วยิงกูทำไมอะ คนเล่น Warzone แม่งรั่ว
Your squad mate has entered the gulag.
MG
They'll need to survive to redeploy.
แตกแล้ว ยิงเพื่อนผมเจเร็วจัด
Your squad mate's in the gulag. If they survive, they redeploy.
เสียงเมื่อกี้ไปไหนวะ คายหมด ตรงไหนเราคายหมด โอ้ยโอ้ย TTK อะไรครับเนี่ย นี่แหละ TTK ที่เราต้องการ ทุกคนเรากลับมาแล้ว Warzone is safe <laughs> ไว้หายปะหายปะเหมือนกูโดนจ้างมาเลยอะ เฮ้ยเสียงใคร วะ
Enemy soldier incoming.
ไปมาวะ นี่บ้านผม เหมือนมันปิงปิงไหมทุกคน โอ้โห ไม่ปิงหรอกหูกูดับเดินเดินเออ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  เดินชิวเลยอะ
Target down.
คม ปี
Stand by for redeployment.
โอ้ <laughs> ผมเจอแล้วไอ้คนขับฮอมันมาอยู่นี่มันมาทำอะไรวะ เฮ้ยนายอยากเล่นโซโล่ขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน เรามาแล้วเรามาทำให้นายไม่เหงา ของจริงอะคนนี้ที่ขับฮอหนีเพื่อนนะผมเพิ่งเคยเห็นลงทีวีเพื่อเอาฮอขับหนีเพื่อน เหี้ย เฮ้ย มันเสียงเกิน หรือเราคิดไปเอง sniper เราต้องแบบ เดินว่างๆมั่งที่ยังไม่เจอคนนะทุกคนเพื่อปรับตัว นะครับ ในการกลับมาเล่นรอบนี้ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ Marine SP Shotgun
Bounty targets identified. Weapons free.
SVD ทำไมผมไม่เจอ HDR เลยอ่ะผมอยากเล่น HDR เศร้ามาก โอเค ตำแหน่งของแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยคือเหมือนเดิมเปียบเลย มันซื้อปืนได้ไหม อ๋อซื้อปืนจากอันนี้ไม่ได้แล้วทุกคนต้องเป็นโหลดเท่านั้นนะครับแล้วก็ชุบเพื่อนได้ เดี๋ยวหาตังค์ซื้อเพื่อนก่อนนะครับ ลืมแล้วทุกคนว่าสไลด์ ออกจากร้านค้าเร็วๆยังไง เดี๋ยว loadout มาละทุกคนเราเล่นรอ loadout นะครับ
找找宝箱，找找宝箱。
นี่เราต้องเล่ นตาม ระบบเกม อย่าแหลม เอ้าทำไมผมเก็บ SMG แล้วมันหายวะ มี SMG กระบอกใหม่ไหม ปุ๊บ
I'll fly.
มาแล้วโอ้โหบินโหบินคล่องเหมือนเดิมเลยทุกคน flare กด Q โอเคอย่ากด X นะครับกด X คว่ำนะครับผม เราลองไถก่อน โอเค ลื่นไหลดี แต่ ว่า
You've got a loadout drop inbound.
มันก็ไม่เหมือนภาคแรกซะ ทีเดียวขนาดนั้น
Got me eyes in the sky.
ถึงว่าภาคแรกจะซิ่งกว่า จอดทีเสียเลือดพวบเลยนะครับ กิโลมาแล้ว
Loadout drop headed your way.
ปึ๊บ
Targets evaded.
มันไม่มีปั๊มให้ซ่อมฮอแล้วอะทุกคน
Bounty contract's been pulled.
เก็บ bounty ดีกว่าป๊อปหุ้ย
Positive ID on the bounty target.
แกเป็นใคร เมืองนี้คือขึ้นชื่อใน
Hunt them down.
เมืองของการกลับมารีตัวนะครับ ไหนวะ ตามลายหมอนี่ดีกว่า ยังใคร ใช่ป่าวะ เฮ้ย หนีไปไหน ฮุบ ลากมา
Squad's in the safe zone.
บิดคอ
Out like a lamb.
อ๋อนี่มันมีเกาะที่
Gas is closing in. All bounty targets destroyed. Hell of a job.
ใส่แล้วได้เกราะ8ชิ้นมานะครับโหทีเข็มโคตรชอบเลยว่ะแบบเนี้ย มันต้องเร็วอย่างเงี้ยแหละนี่ครับ
I'll fly.
เราถึงจะแบบ1 2 1 3ได้
绕口香。
อุ้ยโหลดที่2มาแล้วแต่เราไม่ได้เซตโหลดที่2ไว้ นี่ครับ โซนนี้ลัมเบอร์ ขับฮอทัวร์ <laughs> ขับฮอทัวร์แบบเบอร์ดานนะครับเดี๋ยวเราไปดูโซนข้างบนกันดีกว่า เดี๋ยวลองกด X ดูนะ
I'll come along.
ทางนี้เปลี่ยนเร็วอยู่ อันนี้เรามาเป็นสายข่าวนะ ครับ
I'll fly.
อุ้ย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 คนลืมไปฮอแม่งเหลือครึ่งหลอด โดนซัดทีเดียวโว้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 ขวามือนี่เก็บมงกุฎ มัน จะบอกว่าไงดีเสียงฮอแม่งดังมากต้องตะโกนนิดนึงนะครับตอนนี้ผมพยายามหัดบังคับฮออยู่ภาคนี้การขับฮอเน้นการหันเมาส์นะครับ
You're being tracked by an enemy squad. Evade and survive.
อุ้ยเราโดนหันว่ะ ก็มาดีวัยรุ่นไม่ทำไมกระจัดกระจายวะให้รับเพื่อนออกไปดีกว่าไปเพื่อน ขึ้นฮอ มาเร็ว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  go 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 หนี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 ขึ้นดิเฮ้ยไปแล้วจ้าเดี๋ยวเราต้องอยู่วงท้ายๆหน่อยทุกคน เดี๋ยวทำให้คนดูผิดหวังตึกในตำนานที่สูงที่สุด วืด เราพา sniper มาแคมป์เฮ้ยมีคน เฮ้ยเพื่อนมีคน มันโดดไปแล้วยิงมันหน่อย อุ้ยชอระเบิดเลย โอ้เพิ่งสังเกตว่าเสียงกรอบแบบเดิมเฮ้ยตึกนู้นก็มี ฟุ๊บ โซน downtown นะครับอันนี้อะไรอ่ะ ไม่เอาแล้วเงิน นะครับเราต้องเล่นกิโล คือ กิโลอ่ะมันเพิ่งเข้าเกมมาตอน Warzone ภาคเอ๊ะตอน Warzone ภาคนี้ไม่ใช่ดิตอน Warzone season นี้เปิดไปดีเลยไม่มีเวลาไปเก็บเวลเลยนะทุกคน เลยเป็นปืนเปล่าๆแบบนี้นะครับ ขึ้นตะลิงมาแตกเหมือนเดิม ปึ๊บ เรามาส่องคนตึกนั้นก่อน ใช่คนไหม เอ้า เฮ้ยเห็นแล้ว มือมองฟ้า ใหญ่อะ มือเลยจัดมือเลยครับตัวนี้ แม้มัน เป็นคืนที่เหงา อุ้ยเหี้ยคมยังวะ อุ้ยสไนด์อ้าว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 ไป แล้ว
Supply crates have been restocked. Load up. Your squad mate failed their mission. They're heading back to base.
สไนด์เหรอ เอาสโมก ที่หมด ไปไหนแล้ววะ ข้างบนชัวร์ ตาดาตาดาดาว ข้างบนเพื่อนเราอยู่ นี่นั่นไปไหนวะ
Your squad made it to the safe zone.
Hey, finger off the trigger.
Losing ground, move
เฮ้ยล้านเลยละกันช็อตนี้คัตเตอร์
Incoming LDBR.
อะไรคัตเตอร์ไม่แรงหรอก อู้แต่แอบหน่อยดีกว่า วุ่นวุ่น เฮ้ยเดี๋ยวผมรู้ละ ว่าไงเพื่อนตาตาตา เราต้อง รื้อฟื้นการฝึก tracking อุ้ย HDR วัฒนัย อู้ อู้ เกือบตาย มันเล็งแคบจังวะ ไหนโผล่มา คุณไม่รู้หรอกว่า HDR คนเนี้ย ยิงดัก ไม่ออก ตายนะโผล่ตายนะโผล่ตายนะเฮ้ย โผล่ตายนะเฮ้ย ตายกี่โมง กะกระสุนไม่ถูกแต่น็อกดู
Enemy UAV is online.
ผมเป็น เฮ้ยคัตเตอร์มีป่าวะมีไหม มีไหม แอร์ตรงแอร์ไต ไม่มี เออ
Knock it off, genius.
ปึ๊บ ปึ๊บ นะ เนี่ยแหละ warzone ที่ฉันถามหา ฮึ เอามันโดนดัน
Five kills.
เฮ้ยสุนหมด ถึงเวลาแล้วทุกคนที่เราต้องไปนู้น มัวบ้านงานไม่เห็นหรอเปล่าวะ นี่เราจำทางเข้าได้ สติ และ memory ยังอยู่ดีไปครับซิ่งแม่งเลย เฮ้ยเผลอไปกด Q จะเอียงไงวะเนี่ย หัวแตก โอ้ยผมได้พอเอาเทดิสแต่เหลืออีก3คนเลย โอ้มัน แคมป์ครบ4เลยนี่หว่าชุบกูหน่อยเพื่อน เฮียเฮียเฮียเดี๋ยว thank you bro แม่งชุบแล้วตายด้วยแม่ง อุ้ยไฟเซลด้วยนี่หว่า ผมน่าจะต้องลงตึกเดิมเพื่อเล่นของตัว นั้นก่อนทุกคน
Squad paid for your release. Get ready to redeploy.
ไม่มีของเล่นเลย ตรงนี้มันโล่งเกิน หรือว่าเราเอา loadout ดีวะ ไม่เอาดีวะ คือ loadout แม่งโซนต้องติง เฮ้ยเฮียมีคนตัดหน้าเราเดมเบรอ ผมว่าน่าจะต้องไปติ่มตรงนี้ว่ะ ทำไมผมกด mark ไม่ได้มันเปลี่ยนปุ่มเหรอวะ มีคนมาล่าเราแน่ แต่มันไม่ทัน speed
Gas is inbound.
ไม่ทัน speed ผม เฮ้ยไม่ได้เกาะ เฮียแล้ว โอเคได้ละ ต้องเอารถออกว่ะ
I'll drive.
<laughs> ตัวซิ่งลังสิตมาแล้วไปแล้วจู้เอาเพื่อนกูแตกเอ้ย หายละชุบไงวะเนี่ย เดี๋ยวไปชุบใหม่
Fire sale's done. Prices are back to normal.
เดี๋ ยว I let you kill yourself kill yourself
Be advised, your squad is down. It's up to you now.
Let's finish this. I'll drive.
ไปก่อนไม่มีเวลาซื้อเกาะ เดี๋ยวพวกนั้นมา เฮ้ย เอว โห มุมนี้ นรกเราต้องเข้าไปเล่นสักฝั่งหนึ่งทุกคนเราต้องซื้อสักฝั่งหนึ่งแต่ว่าวงไงก็ ไปฝั่งขวาวะ
Hostile UAV in the area. Enemy UAV overhead.
คุณเคยเห็นฮอกติ๋มรอวงหรือไม่
I'll drive.
คุณจะเห็น มีเท่านี้แหละ มีคนเปล่าวะ เอาไง อุ้ยทำไมมันช
Enemy UAV is online.
นที่มันสั่นเลยวะ โอ เค
Gas is closing in. Relocating safe zone.
เนี่ยเข้ามาผม เหล่าเลยอุ้ยผมซื้อวงถูกฝั่ง
Gulag's closed until further notice.
เรื่องการอ่านวงนี้เราอยู่ นะครับ
Hostile UAV in the area.
เพื่อน เพื่อนทำไร เฮ้ย
You've got a loadout drop inbound.
มานี่เร็ว แตก โอ เค
Your squad is barely up.
บอกเลยว่าเรื่องการอ่านวงเราไม่ธรรมดา เรามีโกดหรือเปล่าวะไม่มีโกดใครเข้ามาเราสโมกคุกวงใน โหแล้วรถแม่งชัดจัดเลยอะรถกูจอดตรงนี้
Enemy UAV overhead.
มาแล้ว ปาดเลย
25 remain. Solid work so far.
โดนอะไรวะ ปาด
Hostile UAV in the area. Gas is moving.
งงดิ โดนสโมกมีเอไม่ติด
Enemy tactical incoming.
ไม่มีสโมกไม่โดนเอติด อีเมติดหายไปไหนเฮ้ย
Ang kunat.
ผมไม่ไหวกับผมหรอก มีสโมก เพื่อนไปไหนวะสโมกผมรีละ อุ้ย ดูมือผมดีทุกคน ดูมือผมดิ คนรอตีนเลย
Gas is inbound. Marking new safe zone.
เยอะเกาะหมด โอ้โหมันต้องวัดว่ะ
Clean fight,
เฮ้ยผมโดนมันยิงทะลุตั้งแต่แรกเลยเหรอ
Took that one. We'll get it back.
มันทะลุขนาดนั้นเลยเหรอวะภาคนี้ โอ้ยไร้ตรายตานี้ถือว่า <laughs> คนเดียวมาได้ถึงเดือนนี้ก็โอเคแล้วเฮ้ยเรายิงไป12ตัวเหรอโอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะทุกคน150 วัน นะผมมีข้ออ้างสุดยิ่งใหญ่อยู่ถึงแม้จะไม่ได้พาแชมป์มาในคลิปแรกในคลิปหน้าเจอกันแชมป์แน่นอนก็ความรู้สึกหลังจากที่ได้เล่นซีซั่น3นะครับก็ TTK ผมชอบมากนะความไว TTK แบบนี้เราไม่ได้เห็นมานานแล้วนะตั้งแต่ Warzone 2 นะครับหลังจาก Warzone 3 กับ Black Ops 6 เนี่ยมันเป็น TTK ที่นานแบบถ้าคุณเจอ2คนเนี่ยคุณไม่มีทางสู้ได้แน่นอนถ้าคน2คนนั้นเล่นเป็นนะครับเรื่อง movement ก็ยังลั่นๆอยู่นะผมไม่ค่อยชอบไอ้ Omni Movement เลยตั้งแต่ภาค 6 แล้วนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าสำหรับ Warzone Verdansk จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งนะครับเวลาลงคลิป Warzone จะได้ไม่พลาดกันนะหน้าผมจะเอาแชมป์ให้ทุกคน